คุณคะ ช่วยฉันด้วยค่ะ ฮะ เฮ้ย คุณ
เนี่ยแก เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดงวิ่งมาทางนี้บ้างไหม
เอ่อ
เป็นใบ้ไงวะฮะ
เอ่อ ผู้หญิงที่ใส่ชุดสีแดงเหรอคะ
ก็เออดิวะ
เอ่อ อ๋อ ฉันเห็นเขาวิ่งไปทางโน้นนะคะ
<laughs> นี่เธอคิดว่า ฉันจะเชื่อเธอฉันเห็นผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันวิ่งมาทางนี้เว้ย แต่เธอ กลับบอกว่ามันวิ่งไปทางนู้นอยากลองดีเหรอฮะฮะ
ฉันเห็นผู้หญิงคนนั้นวิ่งไปทางนั้นจริงนะคะ ฉัน ฉันสาบานได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว วางลงดิ เปิด ฉันบอกให้เปิด อื้อหือ เปิดเดี๋ยวนี้เลยเปิด
ฉันบอกคุณแล้วไงคะว่าผู้หญิงคนที่คุณตามหาไม่ได้อยู่ที่นี่
เธอไม่รู้เนี่ยก็แล้วไป แต่อย่าให้รู้นะว่าโกหก ไม่งั้นจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดี
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ โอ๊ยหยุดก่อนหยุดก่อน เปิดฝาโลงออกเร็ว เปิดฝาโลงออกเร็ว ออกไปก่อน
ครับ
โอ๊ย ค่อยๆค่ะ นี่คุณ คุณโชคดีมากเลยรู้ไหมที่มันไม่ขอดูโรงเนี้ย
บางทีเนี่ยก็ยังดีกว่าไปเป็นเมียมาเฟียนะคะ ยังไงฉันก็ขอบคุณคุณมากนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยฉันคงต้องไปหาที่ซ่อนตัวก่อนอะ
เดี๋ยวค่ะ คุณจะไปไหนคะ คุณทำโลงศพฉันเสียหาย
คุณพูดถึงเรื่องอะไรคะ
ก็รองเท้าของคุณเนี่ยทำให้ผ้าใบข้างในเนี่ยมันพัง แล้วก็ทำให้ฝาโลงเนี่ยเป็นรอย ตอนนี้ฉันขายโลงศพนี้ไม่ได้แล้ว คุณต้องชดใช้ฉันก่อน
นี่คุณ ฉันเพิ่งหนีมาจากคนที่ต้องการเอาชีวิตฉัน ฉันคงพกเงินสดมาด้วยหรอกเนาะ
ถ้าคุณไม่มีเงินเนี่ย คุณก็ทำงานชดใช้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยฉันกำลังต้องการพนักงานเพิ่มอยู่พอดีเลย
เดี๋ยวนะคะ อะไรนะคะ ทำงานกับโลงศพนะคะ
ใช่ค่ะ เอ๊หรือว่าจะให้ฉันไปตามไอ้เสี่ยนั่นกลับมาดีนะ ฉันคิดว่าเขาคงยินดีจ่ายค่าเสียหาย แล้วก็ยังซื้อโลงให้คุณอีกด้วยนะคะ นี่ ฉันว่าคุณรีบไปเปลี่ยนเสื้อหลังร้านดีกว่า เร็ว ไปสิ
บิวเหรอ
นี่ เร่งมือหน่อยนะเออแล้วก็เดี๋ยวไปส่งของให้ลูกค้าด้วยล่ะ ช่วงนี้ออเดอร์เยอะอะรีบทำนะ ใครอนุญาตให้คุณใส่เสื้อตัวนี้
อ้าว แล้วทำไมฉันจะใส่ไม่ได้อะ
แต่เสื้อนี่มันไม่ใช่ของคุณ คุณใส่ไม่ได้
โอ๊ย แล้วจะให้ฉันทำยังไงอะที่เนี่ยมีแต่เสื้อตัวใหญ่ทั้งนั้นน่ะฉันใส่ไม่ได้ มีแต่เสื้อตัวเนี้ยที่ฉันพอใส่ได้ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะคุณดูอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าเป็นเพราะเสื้อตัวนี้เหรอ
คุณไม่รู้อะไรอ่ะ อย่าพูดดีกว่า ฉันคิดผิดจริงๆเลยที่ช่วยคุณไว้อ่ะ
โอ้คุณ ฉันก็ไม่ได้อยากอยู่ที่นี่เหมือนกันนั่นแหละ งั้นเอางี้ คุณอยากให้ฉันทำอะไรเนี่ย คุณบอกมาได้เลย ฉันจะได้รีบทำให้เสร็จแล้วก็รีบไปไง
คุณต้องใส่ไม้แผ่นนี้ ดูนี่นะ คุณเอากระดาษทรายเนี่ยถูไปตามลายไม้แบบนี้ อ่ะ ไหนคุณลองทำดูสิ
ของกล้วยกล้วย นี่ลูกน้องคุณทำแค่นี้ก็ได้เงินค่าจ้างเลยเหรอ
เฮ้ย ระวังสิ ส่งกระดาษทรายมาให้ฉัน มานี่ ทำงานกับไม้อะนะ มันต้องใช้ความพิถีพิถัน เบาๆ และนุ่มนวล เบาๆ และนุ่มนวล
โอเค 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 เข้าใจแล้ว เบาๆ และนุ่มนวล
ถ้าทำได้แล้วอ่ะ ก็ทำไป เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ ฉันกลับมาดู
นุ่มนวลอะไรของเธอ ไร้สาระ โอ๊ย
โอ๊ย ให้ตายเหอะ ทำไมถึงไม่ทำตามที่ฉันบอกเนี่ย ไป ไปทำแผลก่อน
คุณนอนห้องแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ธุระอะไรของคุณ
นั่นคุณใช่ไหมอ่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครอ่ะ
น้องสาวฉันเองอะ
อ๋อ ถ้าให้ฉันเดานะ เขาคงจะไปเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหม แล้วเขาก็สัญญาว่าจะกลับมาทุกเสาร์อาทิตย์ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาโทรหาทุกเดือนเพื่อจะมาขอเงิน คุณก็เลยเสียใจอย่างนั้นใช่ไหม
เขาตายแล้ว
เออฉัน ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มันเป็นความผิดของฉันเองอะที่เขาตาย วันนั้นน่ะ ฉันไปรับเขากลับมาบ้าน เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวของมหาวิทยาลัย ฉันคิดว่าเราควรใช้เวลาดีๆร่วมกัน แต่ในระหว่างทาง คนขับรถบรรทุกก็เกิดหลับใน แล้วก็ขับรถข้ามเลนมาชนรถของฉัน ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงอะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น และทุกวันเนี้ย ฉันก็ใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิดที่ฉันช่วยอะไรน้องสาวฉันไม่ได้เลยอะ
แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ความผิดคุณไม่ใช่หรอ เราทำอะไรไม่ได้อะนอกจากคุณต้องให้อภัยตัวเอง
ไม่อะ คำเนี้ย เมย์ต้องเป็นคนพูด แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ยินแล้วอะ เอาเป็นว่า คืนนี้คุณนอนห้องนี้แล้วกันนะ
เออ ขอบคุณค่ะ คุณบิว คุณโอเคหรือเปล่าคะ
เมย์ เมย์จริงๆด้วยอะเมย์
เออไม่ค่ะ ฉันไม่ใช่
เมย์พี่ขอโทษพี่ขอโทษนะ เมย์ยกโทษให้พี่นะ ตอนนั้นน่ะ พี่น่าจะช่วยชีวิตเมย์ได้ แต่ว่าพี่กลับทำไม่ได้อะ พี่ขอโทษนะเมย์พี่ขอโทษนะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะพี่บิว
พี่มันโง่เง่าจริงๆเลยอะ
ไม่เป็นไรนะคะพี่บิว มันไม่ใช่ความผิดพี่เลยค่ะ หนูยกโทษให้พี่นะ
จริงเหรอเมย์ยกโทษให้พี่นะ
แต่ว่าตอนเนี้ย พี่บิวต้องขึ้นไปนอนก่อนนะ มา เดี๋ยวหนูพาไป
ได้ พี่เหนื่อยเหลือเกินอะ
มาค่ะ เดี๋ยวพาไปนะ
เยี่ยมมากน้ำว้า
ขอบคุณนะ บิว
ตอนนี้เนี่ยคุณจะไปที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการแล้วนะ
จริงๆแล้วอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกันนะ
อ้าว แล้วพ่อแม่คุณญาติคุณหรือไม่ก็เพื่อนคุณล่ะไม่มีเลยเหรอ
ถ้าฉันมีเนี่ยนะ ฉันคงไม่ต้องไปลงเอยกับเสี่ยเบหรอก ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวฉันก็คิดหาวิธีได้เองแหละว่าจะทำอะไรต่ออะ ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ขอกอดทีได้ไหม
ได้สิ ขอบคุณเช่นกันนะน้ำว้า
เบาๆ และนุ่มนวล
<laughs> เบาๆ และนุ่มนวล
งั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
นี่ โรงงานของเธอเองเหรอ คุณบิวลื่นฤดี
นี่คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไงอะ
ฉันก็ต้องไปหาข้อมูลอยู่แล้ว ว่าเธอเป็นใคร และฉันก็รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเธอหมดแล้วด้วย คนที่เขาชื่อเมย์เนี่ย ที่เขาเป็นน้องสาวเธอที่โดนรถชนตายเนี่ย ฉันก็รู้ และไอ้คนขับรถบรรทุกที่มันขับรถชนน้องสาวเธอตายเนี่ย มันกำลังลอยนวลอยู่ และฉันก็รู้
คุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกชื่อน้องสาวฉันแบบนี้นะ
อะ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  ที่ฉันมาวันนี้เนี่ย ฉันจะมายื่นข้อเสนอ กฎหมายเนี่ย อาจจะทำอะไรไอ้คนขับรถบรรทุกคนนั้นไม่ได้ แต่ฉันนี่สิ ฉันช่วยได้นะ น้องสาวเธอเนี่ย จะได้รับความยุติธรรมสักที
คุณต้องการอะไรตอบแทน
ก็ ต้องการผู้หญิงของฉันไงล่ะ
ฉันไม่
ไม่ต้องพูด อย่าลืมสิว่า ข้อเสนอของฉันเนี่ย มันดีพอที่จะช่วยเธอได้หรือเปล่า
เอ่อ ก็ได้
<laughs> เธอนี่ก็ตัดสินใจได้ดีเหมือนกันนะ
คุณจะทำอะไรเธอ
ไม่ต้องห่วง ฉันก็จะใช้วิธีของฉันยังไงล่ะ ในเมื่อ มันกล้าหนีมาจากฉันเนี่ย ฉันก็จะให้บทเรียนที่มันสาสม ถึงขนาดไหนรู้ไหม ถึงขนาดที่ต้องมาใช้บริการโลงศพของเธอยังไงล่ะ <laughs> ฮัลโหล อยู่ในนี้หรือเปล่าจ๊ะ ออกมา นักตัวดิแกจะต้องเสียใจที่แกทำแบบนี้กับฉันฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่เราจะได้เจอกันอีกเอ้ยเอ้ยไป
พวกคุณไม่ต้องห่วงนะครับ เขาต้องได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตแน่ เพราะฉะนั้นคุณกับน้องสาวคุณสบายใจได้ครับ ผมขอตัวนะครับ
น้องสาวของฉัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ช่วยให้ฉันปลอดภัย
ไม่เป็นไรจ้ะ ที่ฉันช่วยเธอเนี่ย เพราะว่าฉันทนเห็นผู้หญิงด้วยกันที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ต้องมาทุกข์ทนทรมานอะ เธอจำคำที่ฉันพูดได้ไหม เบาๆ และนุ่มนวล